สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติใบเตยอาร์สยาม ภรรยาดีเจแมนพัฒนพล โดนเอี่ยว Forex-3D ประวัติใบเตยอาร์สยามหรือสุธีวันทวีสิน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พศสองห้าสามหนึ่ง เป็นลูกสาวของสุรศักดิ์และวันเพ็ญทวีสิน มีน้องชายหนึ่งคนเกิดที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ใบเตยจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยสอง จังหวัดสงขลา และหลังจากเข้าวงการบันเทิงจึงย้ายเข้ามาศึกษามัธยมห้าถึงมัธยมหก ที่โรงเรียนสตรีวิทยาสองกรุงเทพมหานคร เคยศึกษาอยู่คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต แต่ไม่จบการศึกษา ปัจจุบันเธอเรียนจบปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกขับร้องวิทยาลัยดนตรี และศิลปะการแสดงมหาวิทยาลัยสยาม เธอเข้าสู่วงการเพลงโดยเริ่มจากบิดามารดาทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับวงดนตรีลูกทุ่ง และได้รับส่งเสริมให้ร้องเพลงเข้าประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ โดยใช้เพลงแนวสตริง จนถึงอายุเก้าถึงสิบขวบก็เริ่มร้องเพลงลูกทุ่ง โดยเพลงลูกทุ่งเพลงแรกที่ใช้ในประกวดคือ เลิกแล้วค่ะ ของอาภาพรนครสวรรค์ ครั้นอายุ สิบห้า ปีสามารถคว้ารางวัลระดับจังหวัด จากนั้นจึงเข้าร่วมประกวดร้องเพลงระดับประเทศในโครงการ Panasonic Star Challenge ปีพศสองห้าสี่ห้า โดยได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมระดับภาคจนกระทั่งพศสองห้าสี่เจ็ด ใบเตยคว้ารางวัลนักร้องดีเด่นระดับประเทศ จากนั้นได้มาเป็นศิลปินฝึกหัดของค่าย อาร์ เอส ใบเตยมีผลงานเคยร่วมร้องเพลงในอัลบั้มพิเศษ The Message เมื่อปี พศสองห้าสี่เจ็ด ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี โดยร้องเพลงอวยพรร่วมกับประพลพัฒน์มีเที่ยง ซึ่งเป็นเพลงจังหวะเร็ว ทำนองคล้ายๆกับเพลงลูกทุ่ง ซึ่งต่อมาทางทีมงาน Aborigin ในเครือ อาร์ เอส มีโปรเจกต์จะทำเพลงลูกทุ่ง โดยเห็นว่าใบเตยชอบร้องเพลงลูกทุ่งอยู่แล้ว ใบเตยจึงมีโอกาสมาร้องเพลงลูกทุ่งอย่างเต็มตัว โดยย้ายมาอยู่ในสังกัดอาร์สยาม โดยเริ่มเปิดซิงเกิลของตัวเองเมื่อปีพศสองห้าห้าสาม ในเพลงปากไม่ใจคิดถึง ด้วยมาดสาวหวานน่ารักสดใส จนมาถึงเพลงโคโยตี้ค่ะพี่ แล้วก็เพลงเช็คเรตติ้ง เปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นสาวเซ็กซี่ ใช้เวลาออกซิงเกิลหนึ่งปี จึงได้วางแผนอัลบั้มเต็มชุดในปีพศสองห้า ห้าห้าสี่ โดยใช้ชื่ออัลบั้มว่า เช็คเรตติ้ง จากนั้นก็มีผลงานอื่นๆตามมาไม่ขาดสายทั้งผลงานเพลงและผลงานละคร ชีวิตส่วนตัวของใบเตย เธอสมรสกับดีเจแมน พัฒนพลกุลชร นามสกุลเดิม มิทขิน ปัจจุบันเธอก็มีบุตรสาว มีชื่อว่าเด็กหญิง ดั่งต้องมนตรากุลชร ชื่อเล่น เวทมนต์ คลอดเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม พศสองห้าหกสาม ผลงานเพลง ใบเตยมีผลงานเพลงช่วงปี สองห้าห้าสี่ อัลบั้มชุดที่หนึ่ง เช็คเรตติ้ง ค่ายอาสยาม อาร์ เอส ปี สองห้าห้าห้า อัลบั้ม Born to Be ค่ายอาสยาม อาร์ เอส แล้วก็มีซิงเกิล ปี สองห้าห้าสาม ปากไหม้ใจคิดถึง อาสยาม อาร์ เอส ปี สองห้าห้าหก โป๊ใจมันเพรียว ปี สองห้าห้าแปด ติดหนึบ ปี สองห้าห้าเก้า กรุบกรุบ ปี สองห้าหกหนึ่ง เอาไม่เสร็จ ปี สองห้าหกห้า ที่พึ่งทางไลน์ ผลงานการแสดง ละครเรื่องน้องเมีย ละครเรื่องแม้เลือกเกิดได้ ละครเรื่องแม่นาค ละครเรื่องรักฉันสวรรค์จัดให้ ละครเรื่องอัญญานางหุบคำ ละครเรื่องเทพธิดาขนนก และซีรีส์เรื่องรักลวงหลอน ภาพยนตร์เข้าฉายเมื่อวันที่ สามสิบ พศสองห้าหกศูนย์ ภาพยนตร์เรื่องดอกฟ้ากับหมาแจ๊ด ขอบคุณข้อมูลจาก มิวสิก ดอท ทรู ไอ ดี ดอท เน็ต